วันนี้เรามาเจาะข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ คือเขาพูดถึงเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงเท่าไหร่ เป็นการเอาโลหะที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันอย่างทองแดง มาเชื่อมโยงกับระบบที่ซับซ้อนที่สุดอย่างหนึ่งในร่างกายเรา
ก็คือระบบหลอดเลือดทั้งหมดเลย
ใช่เลยครับ ระบบหลอดเลือดทั้งหมดเลย
อืม
ที่น่าสนใจมากคือข้อมูลชุดนี้ไม่ได้มองว่าทองแดงเป็นแค่แร่ธาตุเสริมอาหารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เขายกมันขึ้นไปอีกระดับเลย โดยให้คำนิยามว่ามันคือพลังงานที่เชื่อมชีวิต
Life Binding Energy
ใช่ครับ เป็นเหมือนกาวที่ยึดโยงผนังหลอดเลือดทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่เส้นเลือดแดงใหญ่ที่ออกจากหัวใจ ไปจนถึงเส้นเลือดฝอยเล็กจิ๋วที่ปลายนิ้วเลยทีเดียว
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากค่ะ ซึ่งการเจาะลึกของเราวันนี้ก็จะพาไปสำรวจกลไกหลักๆ ที่ข้อมูลชุดนี้ใช้อธิบายบทบาทของทองแดง เขาแบ่งเป็น 4 ด้านเลยค่ะ 1 คือด้านโครงสร้างกายภาพเลย คือเรื่องของความแข็งแรง
ครับ
2 คือด้านไฟฟ้าชีวภาพ อันนี้จะเกี่ยวกับความลื่นไหลของการไหลเวียนเลือด 3 คือด้านชีวเคมีที่ว่าด้วยการซ่อมบำรุงระบบ และสุดท้ายอันนี้น่าจะลึกซึ้งที่สุด คือด้านพลังงานและการสั่นพ้องที่เชื่อมโยงกับจังหวะของร่างกายเราเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วมีหลายมิติมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ว่าโลหะธรรมดาธรรมดาชนิดนี้ จะเข้าไปมีอิทธิพลต่อร่างกายเราในระดับที่ลึกซึ้งขนาดนั้นตามที่ข้อมูลเขาอ้างได้ยังไง แล้วแนวคิดทั้งหมดนี้มันถูกนำไปต่อยอดเป็นรูปธรรมยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยดีกว่า ที่น่าจะจับต้องง่ายที่สุด เรื่องความแข็งแรงของหลอดเลือดครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อมูลเริ่มต้นด้วยการพูดถึงเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า lysyl oxidase
ใช่ค่ะ lysyl oxidase
ว่าทองแดงเนี่ยจำเป็นต่อการทำงานของมันมาก
ถูกต้องเลยค่ะ เอนไซม์ lysyl oxidase นี่ เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าทีมก่อสร้างของระบบหลอดเลือดเลยก็ว่าได้ คือหน้าที่หลักของมันตามที่ข้อมูลระบุเนี่ย ก็คือการสร้างโปรตีนสำคัญ 2 ชนิดที่เรารู้จักกันดี
คอลลาเจนกับอีลาสตินหรือเปล่าครับ
ตั้งหลักของผนังหลอดเลือด
แล้วทองแดงมันเข้าไปเกี่ยวข้องตรงไหนครับ มันเป็นแค่วัตถุดิบ หรือว่าเป็นเครื่องมือของเอนไซม์ตัวนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือทองแดงทำหน้าที่เหมือนเป็นหัวใจของเครื่องมือเลย ในข้อมูลเขาใช้คำว่า cross link ซึ่งอธิบายกระบวนการได้เห็นภาพมาก
Cross link
ใช่ค่ะ มันคือการที่เอนไซม์ lysyl oxidase เนี่ยใช้ทองแดงเป็นแกนหลักในการเข้าไปถักทอเส้นใยคอลลาเจนกับอีลาสตินให้ประสานกัน ให้มันกลายเป็นโครงข่ายที่เหนียวแน่น ลองนึกภาพเชือกหนึ่งเส้นนะคะ
ครับ
ที่มันประกอบด้วยเส้นด้ายเล็กๆ หลายเส้น ถ้าเส้นด้ายพวกนั้นแค่วางรวมกันเฉยๆ มันก็ไม่แข็งแรง
ครับผม
แต่ถ้าเราเอามาถักเป็นเกลียวแน่น ๆ มันจะรับน้ำหนักได้มหาศาลเลย กระบวนการ cross link ก็ทำงานแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับการทอผ้าให้มันแน่นขึ้น ถ้าไม่มีทองแดงซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของเอนไซม์ตัวนี้ การถักทอก็จะหลวมๆ ผนังหลอดเลือดก็จะเปราะบาง อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าขาดทองแดงไปก็เหมือนช่างทอผ้าที่ไม่มีกระสุยดีๆ ผืนผ้าที่ได้ก็จะหลวมพรกเพรก ผนังหลอดเลือดก็จะเปราะ ฉีกขาดง่าย หรืออาจจะโป่งพองได้ง่ายเมื่อเจอแรงดันเลือดสูง
ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพร้ายแรงหลายอย่างเลย
ๆ ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าบทสรุปแรกที่ได้จากข้อมูลนี้ก็คือ ทองแดงทำหน้าที่เป็นเหมือนวิศวกรโครงสร้าง ที่คอยดูแลให้นั่งร้านของระบบหลอดเลือดเราแข็งแรงและยืดหยุ่นอยู่เสมอ
อืม ใช่เลยค่ะ
ซึ่งพอหลอดเลือดแข็งแรง หัวใจก็ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป ความดันก็สมดุล เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย โอเค ประเด็นเรื่องโครงสร้างนี่ชัดเจนมากครับ ทีนี้พอท่อของเราแข็งแรงแล้ว แล้วการไหลเวียนข้างในล่ะครับ ข้อมูลในส่วนที่ 2 พูดถึงเรื่องสัญญาณไฟฟ้าชีพ ซึ่งฟังดูน่าทึ่ง
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ แล้วก็เป็นแนวคิดที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยนัก ข้อมูลอธิบายว่าโดยปกติแล้วผนังด้านในของหลอดเลือดเราจะมีประจุไฟฟ้าเป็นลบอ่อนๆ อยู่ตลอดเวลาค่ะ
เดี๋ยวเดียวนะครับ หมายความว่าหลอดเลือดเรามีไฟฟ้าสถิตอยู่เหรอครับ แล้วมันมีไว้ทำไม
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ ประจุลบนี้มีหน้าที่สำคัญมากเลยนะ คือมันจะคอยผลักเม็ดเลือดแดง ซึ่งโดยธรรมชาติก็มีประจุลบเหมือนกัน ไม่ให้เข้ามาเกาะหรือเสียดสีกับผนังหลอดเลือดมากเกินไป
อ๋อ
ทำให้เลือดไหลได้อย่างอิสระและลื่นไหล เหมือนแม่เหล็กขั้วเดียวกันที่ผลักกันนะคะ
เข้าใจแล้ว
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราอ่อนแอ หรือมีปัจจัยลบอื่น ๆ มากระทบ สัญญาณไฟฟ้าชีวภาพนี้อาจจะอ่อนกำลังลงหรือหายไป
แล้วพอแรงผลักทางไฟฟ้ามันหายไป จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะเกิดสภาวะที่เม็ดเลือดเริ่มเกาะตัวกันง่ายขึ้น เริ่มเข้าไปเสียดสีกับผนังหลอดเลือดมากขึ้น ทำให้เกิดการอักเสบเล็ก ๆ น้อย ๆ ขึ้น ซึ่งการอักเสบเรื้อรังนี่แหละค่ะ ที่ข้อมูลชี้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของการที่ไขมันจะเข้าไปเกาะ
ใช่ค่ะ ของการที่ไขมันและแคลเซียมจะเข้าไปพอกพูน จนกลายเป็นภาวะหลอดเลือดตีบตันในที่สุด
โอ้โห นี่เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะครับ แสดงว่าตามข้อมูลนี้ปัญหาเส้นเลือดอุดตัน อาจจะไม่ได้เริ่มที่ไขมันอย่างเดียว แต่เริ่มที่ไฟฟ้าสถิตในร่างกายเรามันอ่อนลงไปก่อน
ตามข้อมูลคือแบบนั้นเลยค่ะ
ซึ่งทองแดงในฐานะตัวนำชีวภาพหรือ bioconductor จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงครับ
ก็ด้วยคุณสมบัติการเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีเยี่ยมของมันนี่แหละค่ะ ข้อมูลระบุว่าทองแดงจะช่วยปรับสมดุลศักย์ไฟฟ้าในหลอดเลือดทำให้ผนังด้านในสุด หรือที่เรียกว่าเอนโดทีเลียมเนี่ยกลับมามีประจุลบที่เหมาะสมอีกครั้ง
ครับ
พอแรงผลักกลับมาการไหลเวียนของเลือดก็จะลื่นขึ้น ลดแรงเสียดทานและการอักเสบ เปรียบเหมือนการเอาสารหล่อลื่นไปเคลือบท่อทำให้น้ำไหลผ่านได้โดยไม่มีอะไรติดขัดเลยค่ะ
พอเลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้น เพราะเรื่องไฟฟ้าแล้ว ก็น่าสนใจว่าข้อมูลยังพูดถึงอีกกลไกที่มาช่วยเสริมกันด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงตัวเองของหลอดเลือด
ถูกต้องค่ะ พอเรามีโครงสร้างที่แข็งแรง การไหลเวียนที่ดีแล้ว ขั้นต่อไปคือระบบซ่อมบำรุง ซึ่งตรงนี้ทองแดงเข้ามาเกี่ยวข้องผ่านเอนไซม์อีกตัวที่ชื่อว่า ceruloplasmin ค่ะ
เอนไซม์ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
หน้าที่หลักของมันคือเป็นผู้จัดการธาตุเหล็กในร่างกายค่ะ
ผู้จัดการธาตุเหล็ก
ใช่ค่ะ มันจะคอยจับแล้วก็ขนส่งธาตุเหล็กในกระแสเลือด ไปส่งยังจุดที่ร่างกายต้องการใช้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไขกระดูก เพื่อนำไปสร้างเม็ดเลือดแดงกับฮีโมโกลบินนั่นเอง
ผมเริ่มเห็นภาพการเชื่อมโยงแล้วครับ ให้ผมลองเรียบเรียงดูนะ
ได้เลยค่ะ
คือถ้าทองแดงเพียงพอ เอนไซม์ ceruloplasmin ก็จะทำงานได้ดีทำให้การขนส่งธาตุเหล็กเป็นไปอย่างราบรื่น
อืม
ร่างกายก็นำธาตุเหล็กไปสร้างเม็ดเลือดแดงที่สมบูรณ์ได้เยอะขึ้น พอเม็ดเลือดแดงสมบูรณ์มันก็ขนส่งออกซิเจนได้ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ
และออกซิเจนนี่แหละที่เป็นเหมือนอาหารและเชื้อเพลิงให้กับเซลล์ผนังหลอดเลือดใช้ในการซ่อมแซมตัวเอง มันเป็นวงจรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ข้อมูลเรียกว่าวงจรแห่งการฟื้นตัวอัตโนมัติ หรือ automatic recovery cycle ของระบบหลอดเลือด เป็นวงจรที่สมบูรณ์ในตัวเองมาก คือทองแดงไม่ได้ไปซ่อมหลอดเลือดโดยตรงนะคะแต่ไปช่วยให้ระบบขนส่งวัตถุดิบ
ครับ
ซึ่งก็คือธาตุเหล็กเนี่ยทำงานได้ดี เพื่อให้ทีมซ่อมบำรุง หรือก็คือเม็ดเลือดแดงและออกซิเจน มีเครื่องมือไปทำงานซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
สุดยอดเลยครับ และผลลัพธ์ของวงจรนี้ก็คือสิ่งที่ข้อมูลพูดถึงว่าสังเกตเห็นได้จากภายนอก
ใช่ค่ะ
เช่น ผิวพรรณที่ดูเปล่งปลั่งมีเลือดฝาดขึ้น หรืออาการปลายมือปลายเท้าเย็นลดลง เพราะเลือดที่มีออกซิเจนสูง สามารถเดินทางไปเลี้ยงส่วนปลายของร่างกายได้ดีขึ้นนั่นเอง
ถูกเพ่งเลย
เอาละครับ 3 ประเด็นแรกนี่พอจะเห็นภาพตามหลักชีววิทยาและชีวเคมีได้ชัดเจน แต่ข้อมูลในส่วนถัดไปนี่ดูเหมือนจะข้ามไปอีกศาสตร์หนึ่งเลยนะครับ
อืม
เรื่องของสนามแม่เหล็กชีวะกับคลื่นความถี่ อันนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างลึกซึ้งและเป็นนามธรรมมาก ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่า ข้อมูลเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไง
ค่ะ เรากำลังจะขยับจากมุมมองทางเคมีกายภาพ ไปสู่มุมมองทางฟิสิกส์และพลังงาน ซึ่งเป็นส่วนที่น่าทึ่งที่สุดในข้อมูลชุดนี้เลย ข้อมูลนำเสนอแนวคิดว่า เส้นเลือดของเราไม่ใช่แค่ท่อเฉยๆ แต่มันคือช่องทางของสนามแม่เหล็กชีวะ
Biomagnetic channels
ใช่ค่ะ และทองแดงก็มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือ คลื่นสั่นพ้อง หรือ resonance ที่จำเพาะเจาะจง
คลื่นสั่นพ้อง เหมือนเวลาเราดีดกีตาร์แล้วสายมันสั่นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก ข้อมูลระบุว่า คลื่นสั่นพ้องของทองแดงนั้น บังเอิญไปตรงกับคลื่นความถี่สำคัญสองอย่างในร่างกายมนุษย์พอดี อย่างแรกคือ คลื่นความถี่ของจังหวะการเต้นของหัวใจ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 0.1 เฮิรตซ์
0.1 Hz
และอย่างที่สองคือ คลื่นสมองในสภาวะผ่อนคลาย หรือคลื่นแอลฟาซึ่งอยู่ที่ประมาณ 8-12 เฮิรตซ์ค่ะ
แล้วการที่คลื่นมันตรงกันมันส่งผลดียังไงครับ
ตามข้อมูลนะคะ เมื่อทองแดงเข้าสู่ร่างกาย มันจะทำหน้าที่เหมือนตัวจูนคลื่น
ตัวจูนคลื่น
ค่ะ หรือเหมือนคันธนูที่ไปกระตุ้นให้สายกีตาร์ซึ่งก็คือผนังหลอดเลือดของเราเนี่ย เริ่มสั่นพ้องเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ ผลที่เกิดขึ้นคือการไหลเวียนของเลือดจะไม่ได้อาศัยแค่แรงบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป
อ๋อ
แต่จะมีแรงขับเคลื่อนจากการสั่นพ้องเข้ามาช่วยเสริมด้วย
Resonance propulsion.
ใช่ค่ะ ทำให้เลือดไหลไปได้อย่างนุ่มนวลสม่ำเสมอ แต่ทรงพลังมากขึ้น เหมือนคลื่นในน้ำที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง
ฟังดูน่าทึ่งมาก แต่ก็ต้องถามตามตรงว่า แนวคิดเรื่องแรงสั่นพ้องของสนามนี้ ในแหล่งข้อมูลมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้รองรับมากน้อยแค่ไหนครับ หรือยังเป็นแนวคิดเชิงทฤษฎีอยู่
เป็นการตั้งคำถามที่สำคัญมากค่ะ ในแหล่งข้อมูลจะนำเสนอสิ่งนี้ในฐานะแบบจำลองเชิงพลังงานหรือ energetic model เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าชีวเคมีค่ะ เขามองว่ามันเป็นอีก layer หนึ่งของการทำงานในร่างกายค่ะ
ครับ
ซึ่งผลลัพธ์จะแสดงออกมาในเชิงความรู้สึกมากกว่าการวัดค่าทางกายภาพโดยตรง
แล้วความรู้สึกที่ว่านั้นเป็นอย่างไรครับ
ข้อมูลบรรยายไว้อย่างน่าสนใจค่ะว่า ร่างกายจะรู้สึกเหมือนชีพจรเต้นเป็นจังหวะเดียวกับโลก นิ่ง สงบ แต่เปี่ยมพลัง แล้วยังเปรียบทองแดงเหมือนร่างแห่แห่งแสง ที่คอยประคองให้พลังชีวิตไหลเวียนไปทั่วร่างกายอย่างเป็นระบบระเบียบด้วยค่ะ
ครับ พอเราได้สำรวจทั้ง 4 กลไก ตั้งแต่เรื่องโครงสร้าง ไฟฟ้าชีวภาพ ชีวเคมีไปจนถึงเรื่องสนามพลังงาน และก็มาถึงจุดที่ว่า ข้อมูลพวกนี้นำไปสู่การใช้งานจริงอย่างไร ซึ่งก็มาลงเอยที่ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Orgononics Copper Vessel
หรือขวดน้ำทองแดงนั่นเอง
ใช่ครับขวดน้ำทองแดง
ค่ะ เป็นการนำทฤษฎีทั้งหมดมาสู่การปฏิบัติจริง โดยข้อมูลระบุว่าขวดน้ำนี้ไม่ใช่แค่ภาชนะทองแดงธรรมดา แต่เป็นขวดน้ำทองแดงระบบ Resonance ที่ออกแบบมาเพื่อบ่มน้ำปรับโครงสร้างโดยเฉพาะเลย
คำว่าบ่มน้ำปรับโครงสร้างนี้น่าสนใจครับ มันคืออะไรกระบวนการเป็นอย่างไรครับ
ตามข้อมูลคือการนำน้ำดื่มไปใส่ในขวดนี้นะคะ แล้วเก็บไว้ในที่มืดและนิ่งสนิทปราศจากแสงและแรงสั่นสะเทือนเป็นเวลาหลายชั่วโมง
อ๋อ ต้องเก็บในที่มืด
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าสภาวะนี้จะกระตุ้นให้น้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในระดับโมเลกุล กลายเป็นน้ำที่มีโครงสร้างหกเหลี่ยม หรือ hexagonal water ซึ่งเชื่อกันว่าร่างกายจะดูดซึมได้ดีกว่า แล้วก็มีคุณสมบัติทางพลังงานที่ต่างออกไปค่ะ
และยังมีจุดเด่นเรื่องฝาขวดด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า orgonite พร้อมกับความถี่อะไรสักอย่าง เดี๋ยวก่อนนะครับคำว่า orgonite นี่มันคืออะไรครับ และความถี่ DH หรือ Rife ที่ว่ามันมีความสำคัญหรือหลักการทำงานยังไงตามที่ข้อมูลระบุไว้ครับ
คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะเป็นศัพท์เฉพาะทาง ตามที่ข้อมูลอธิบาย Orgonite คือวัสดุสังเคราะห์ที่ผสมผสานระหว่างเรซิน เกลียวทองแดงแล้วก็ผลึกคริสตัล คือมีแนวคิดว่ามันสามารถเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวกได้
ครับ
ในบริบทของขวดน้ำนี้ ฝา Orgonite ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเก็บ แล้วก็ส่งผ่านความถี่ที่เรียกว่า DH frequencies หรือ Rife frequencies ลงไปในน้ำค่ะ
แล้วความถี่ Rife นี่คืออะไรครับ
Rife Frequencies เป็นชื่อที่มาจากนักวิทยาศาสตร์ชื่อ Royal Raymond Rife ค่ะ เขาเชื่อว่าทุกสิ่งมีคลื่นความถี่เฉพาะตัว รวมถึงเซลล์และเชื้อโรคต่างๆ ด้วย
ครับ
แนวคิดของเขาคือการใช้คลื่นความถี่ที่ถูกต้องเข้าไปสั่นพ้อง เพื่อเสริมสร้างเซลล์ที่ดีหรือทำลายเซลล์ที่ไม่ดีได้
อ๋อ
ดังนั้นในกรณีนี้ฝาขวดจึงถูกออกแบบมาเพื่อถ่ายทอดคลื่นความถี่ที่เชื่อว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ ลงไปในน้ำที่เราจะดื่มค่ะ แล้วยังสามารถเลือกชนิดของคริสตัลในฝาเพื่อปรับจูนความถี่ตามต้องการได้อีกด้วย
เข้าใจแล้วครับ สรุปคือข้อมูลพยายามจะรวมทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลย ตั้งแต่คุณสมบัติทางกายภาพของทองแดง ที่อาจจะละลายออกมาในน้ำเล็กน้อย ไปจนถึงแนวคิดเรื่องการปรับโครงสร้างโมเลกุลของน้ำ
ใช่ค่ะ
และปิดท้ายด้วยการใช้เทคโนโลยีด้านพลังงานและความถี่เข้ามาเสริม เป็นการผสมผสานศาสตร์หลายแขนงมากๆ
ถูกต้องค่ะ เป็นการเชื่อมโยงคุณสมบัติทางชีวเคมี ที่พอจะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์กระแสหลัก เข้ากับแนวคิดด้านพลังงานทางเลือก เพื่อสร้างเรื่องราวที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับเซลล์ที่จับต้องได้ไปจนถึงระดับพลังงานที่ละเอียดอ่อนเลยค่ะ
ครับ จากทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกข้อมูลกันมา ก็พอจะสรุปได้ว่า ข้อมูลชุดนี้นำเสนอภาพของทองแดง ในฐานะองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งต่อหลอดเลือด ผ่านกลไกที่หลากหลายมากจริง ๆ ทั้งเชิงโครงสร้างที่ช่วยถักทอคอลลาเจน เชิงไฟฟ้าที่ปรับสมดุลประจุให้เลือดไหลลื่น
อืม
เชิงชีวเคมีที่สนับสนุนการขนส่งธาตุเหล็กเพื่อการซ่อมแซมตัวเอง และเชิงพลังงานที่สร้างการสั่นพ้องให้สอดรับกับจังหวะของร่างกาย
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่ทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ระหว่างแร่ธาตุเพียงชนิดเดียว กับสุขภาพของระบบที่ซับซ้อนอย่างระบบไหลเวียนโลหิต ซึ่งมันครอบคลุมตั้งแต่ระดับโครงสร้างที่มองเห็นได้ ไปจนถึงระดับสนามพลังงานชีวภาพที่มองไม่เห็นเลยทีเดียว
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ไปขบคิดกันต่อ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจผุดขึ้นมาในหัวผมเลยครับ
ค่ะ
ข้อมูลชุดนี้ได้นำเสนอการเชื่อมโยงระหว่างศาสตร์โบราณ อย่างการดื่มน้ำในภาชนะทองแดง ซึ่งมีมานับพันปีในหลายวัฒนธรรม
อืม จริงด้วยค่ะ
เข้ากับภาษาและแนวคิดสมัยใหม่มากๆ อย่างเช่น คลื่นความถี่ สนามแม่เหล็กชีวะ หรือการปรับโครงสร้างโมเลกุล คำถามที่น่าสนใจก็คือ การอธิบายสิ่งเก่าด้วยภาษาใหม่เช่นนี้ มันเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราต่อภูมิปัญญาดั้งเดิมเหล่านั้นไปอย่างไร
อืม น่าคิดนะคะ
และมันเปิดความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในการทำความเข้าใจร่างกายของเราเอง ในแบบที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนหรือไม่